สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่289เจี้ยนอูเปล่งประกาย เห็นสวีชิงเป็นเช่นนี้ยิ่งจอมเซียนจือเสวียนมองก็ยิ่งรู้สึกสนใจ ชีวิตนี้ของนางเห็นคนมาแล้วมากมาย หนุ่มน้อยที่ทั้งหน้าตาดีและเหนียมอายแบบนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีแต่ตอนที่ยังสาวนางไม่สนใจ ตอนนี้ไม่รู้เพราะอะไรพอเห็นคนแบบนี้ก็อยากจะเข้าไปแหย่เสียหน่อย จึงค่อยๆเข้าใกล้สวีชิง สวีชิงร่างแข็งทื่อหนังหัวชาหนึบหายใจหอบทีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียด เขาขยับร่างไม่ได้ภายใต้แรงกดดันมหาศาลนั่นจิตวิญญาณของเขากำลังสั่นสะเทือนโดยเฉพาะตอนที่จอมเซียนจือเสวียนเข้าใกล้มาเรื่อยๆจนใบหน้างามนั้นหยุดที่ข้างใบแก้มสวีชิง กลิ่นหอมจรุงพร้อมกับความสดชื่นหลังอาบน้ำที่มาจากกายจอมเซียนจือเสวียนตลับอวนห้อมล้อมสวีชิงขณะที่หายใจเข้าไปแต่ละครั้งใบหน้าสวีชิงก็ตึงเครียดจนขาวซีดกระทั่งได้ยินเสียงหัวใจเขาเต้นเลยทีเดียว เอาจริงๆนี่แตกต่างกับศิษย์หญิงที่เขาเคยผ่านพบในอดีตอย่างสิ้นเชิง ภาพนี้อูเจี้ยนอูที่มองอยู่เหมือนมีอัศนีฟาดผ่านลงมากลางทะเลความรู้สึกทำให้เขาเกิดข้อสงสัยขณะที่ใจลอยเขารู้สึกว่าที่เฉินเอ้อหนิวกับสวีชิงเรียกให้เขามาไกลนภลีก็เพื่อมาเห็นภาพเช่นนี้หรือ ภาพนี้ทำให้ใจเขาหวงหวงรู้สึกว่าอันที่จริงตนเองอยากจะเห็นจักรพรรดิโบราณเสวียนโยมากกว่า และเวลานี้สีหน้าชายชราหกวังสวรรค์คนนั้นเป็นปกติยังคงนอบน้อมก้มหน้าลงไม่วอกแวก มีเพียงนายกองที่ในใจยังอิ่มเอม อาชิงน้อยศิษย์พี่ไม่มีทางเลือกจึงต้องใช้แผนนี้ปิ่นปักผมนั่นแพงมากทั้งหมดล้วนเพื่อให้เจ้าได้ดิบได้ดีแต่ขิงยิ่งแก่ก็ยิ่งเผ็ดเอาปิ่นปักผมข้าไปแล้วนี่ยังเข้ามาช้าเสียขนาดนี้อีกนายกองกระพริบตาในใจเสียดายหินวิญญาณที่ตนเองจ่ายไปขึ้นมา มาไวหน่อยก็คงดี ขณะที่นายกองทอดถอนใจสมองสวีชิงก็ขาวโพลนจนพริบตาต่อมาจอมเซียนจือเสวียนก็เป่าลมแผ่วเบาที่ข้างหูสวีชิง ลมอุ่นนี้รดลงบนใบหูสวีชิงราวกับมีสายอัศนีคลืนครันอยู่ในร่างกายเขาสวีชิงตัวสั่นเทิมเกิดความรู้สึกไม่รู้จะทำเช่นไรเป็นครั้งแรกในชีวิต จอมเซียนจือเสวียนเห็นภาพนี้ก็เบิกบานส่งเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะนี้ราวกับนกขมิ้นออกจากหุบเขาสนอเพราะพริ้งทำให้คนที่ได้ยินทั้งหมดเคลิบเคลิ้ม ขณะที่หัวเราะ นางก็ขยับตัวบิดขี้เกียจต่อหน้าสวีชิงเผยเสน่ห์ที่น่าหลงไหลเต็มเปี่ยมออกมาแบบไม่ตั้งใจ เหมือนว่าการหยอกเย้าเด็กน้อยเป็นแค่งานอดิเรกที่ไว้คอยปรับอารมณ์ของนางในวันปกติก็เท่านั้นเวลานี้เมื่อหยอกเย้าเสร็จ นางก็ล้วงป้ายชิ้นหนึ่งออกมาด้วยสองนิ้วคีบไปวางไว้ที่อกของสวีชิงแล้วยังตบลงไปเบาๆสหายตัวน้อยเอาป้ายของข้าไปเจ้าก็สามารถเข้าไปยังส่วนลึกของแผ่นดินวาสนาแห่งนี้ได้แล้วผู้จบจอมเซียนจือเสวียนก็หัวเราะเบาๆหันหลังเดินขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับเซียนหญิงกลับสู่วังโปรยกลิ่นหอมจรุงจากไปไกลเรื่อยๆเพียงแต่ในจุดที่ไม่มีใครมองเห็นจอมเซียนจือเสวียนเดินไปพลางส่ายหัว พอเห็นหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักเช่นนี้ก็อดเข้าไปเย้าแหย่ไม่ได้จริงๆนิสัยนี้คงต้องแก้เสียหน่อยแล้วน่าเสียดายกลิ่นคาวเลือดบนตัวเขาเข้มข้นถึงกระดูกดำหน้าตาน่ารักแต่กลับมีปราณพิฆาตมหาศาลซ่อนอยู่คิดแล้วน่าจะเป็นคนที่ไม่มีแสงสว่างในดวงใจเลย จนจอมเซียนจือเสวียนจากไปร่างของสวีชิงถึงกลับมาเป็นปกติหอบหายใจพักใหญ่ก็เงยหน้าขึ้นฉับพลันจ้องนายกองเงียบๆนายกองถูกสวีชิงจ้องจนขนลุกจึงกระแอมไอ พวกเรารีบเข้าไปเถอะนี่จ่ายเงินไปนะตอนนี้ก็เริ่มนับเวลาแล้วด้วยพูดจบเขาก็ย่างเข้าไปในกระแสวนอย่างเร่งรีบกลัวว่าสวีชิงจะลงไม้ลงมือ อูเจี้ยนอูข้างๆยังอึ้งๆอยู่ เขามองสวีชิงสีหน้าค่อนข้างสับสน จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองสถานที่จอมเซียนจือเสวียนจากไปกลืนน้ำลายเอือก สวีชิงไม่สนใจอูเจี้ยนอูเขาจ้องร่างเงาในกองที่หายไปกัดฟันเก็บเรื่องนี้ลงไปก่อนหันหลังเดินเข้าไปในกระแสวนเช่นกันพอเห็นว่าทั้งสองเข้าไปแล้วอูเจี้ยนอูก็สูดลมหายใจลึกพึมพำเสียงเบา ผู้บำเพ็ญอย่างข้าไม่อาจเข้าใกล้อิสตรีหญิงสาวไม่มีประโยชน์ต่อการฝึกบำเพ็ญรบกวนจิตใจสร้างความเดือดร้อนรำคาญผู้บำเพ็ญอย่างข้ามนุษย์โลกต้องตั้งมั่นเดินไปให้ไกลเช่นนี้จึงจะสำเร็จนี่คือคำพูดที่จักรพรรดิโบราณเสวียนโยเคยกล่าวไว้เดิมทีอูเจี้ยนอูก็ยอมรับคำพูดนี้มากแต่ตอนนี้ในใจเขามีความหวั่นไหวขึ้นมา แต่จิตเต๋าเขามั่นคงไม่นานก็ฟื้นฟูกลับมาในดวงตาเผยแววยึดมั่นย่างเท้าก้าวเข้าไปในกระแสวน จากที่ทั้งสามคนเดินเข้าไปในกระแสวนไม่นานแผ่นดินที่ถูกปิดผนึกไว้ก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกเขา สถานที่นี้ใหญ่โตมากเทือกเขาราวระลอกคลื่น ค่ายกลก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าแผ่นดินใหญ่สร้างขึ้นมาจากสิ่งต้องห้ามขนาดของมันดูใกล้เคียงกับจุดที่เคยเป็นเมืองหลักเจ็ดเนตรโลหิตในทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณ ตำแหน่งใจกลางที่ด้านในเทือกเขาที่สลับทับซ้อนแต่ละชั้นมีทะเลสาบขนาดยักษ์ย้ายอยู่แห่งหนึ่ง น้ำในทะเลสาบเป็นสีเลือดราวกับเกิดขึ้นจากเลือดที่หลั่งริน ในทะเลสาบมีเสาขนาดยักษ์ย้ายต้นหนึ่งตั้งอยู่เสาต้นนี้เหมือนเป็นเสาค้ำยันฟ้าดินสีดำสนิทด้านบนมีสายฟ้าหลายสายแล่นแปรปราบขณะที่หน้าหวัดหวั่นก็แฝงกลิ่นอายบรรพกาลที่สั่งสมมาไว้ด้วย ราวกับว่ามันเป็นประจักษ์พยานให้กับประวัติศาสตร์นับไม่ถ้วนที่ผ่านกาลเวลานานแสนนานมา ยอดเสาต้นนี้เห็นว่ามีโซ่หนาอยู่เส้นหนึ่งด้านบนสลักตราประทับค่ายกลไว้แน่นขนาดแผ่คลื่นความน่ากลัวไร้เทียมทานออกมาและสิ่งที่โซ่พันธนาการไว้คือกระดูกกสรพิษขนาดยักษ์ย้าย กระดูกกสรพิษยาวมากมีเสาเป็นศูนย์กลางขดเป็นวงจนกลายเป็นเทือกเขาในที่แห่งนี้ด้านในสุดล้อมทะเลสาบไว้ ขนาดใหญ่โตสะเทือนจิตวิญญาณ ตำแหน่งหัวอสรพิษคือด้านบนของเสายักษ์ย้ายต้นนั้นดูแล้วเหมือนเทือกเขายื่นมากลางอากาศ หัวอสรพิษดูโหดเหี้ยมไม่มีเลือดเนื้อเหลือแค่กระดูกสีดำราวกับว่าก่อนตายยังไม่ยอมจำนนปากใหญ่ของมันอ้าค้างเผยให้เห็นฟันแหลมคมแต่ละซี่ เห็นว่าบนฟันใหญ่ด้านหน้าด้านขวายังมีเลือดสีทองแห้งกรังติดอยู่ และเลือดสีทองนี้ก็แผ่พลังสั่นฟ้าสะเทือนดินกึกก้องไปทั้งสวรรค์เก้าชั้นฟ้าออกมา พลังนี้สูงส่งอหังการเพียงพอที่จะทำให้คนทั้งหมดที่เห็นจิตใจครั่นคร้ามจิตวิญญาณสั่นคลอน ทั้งหมดคล้ายคลึงกับที่สลักไว้ที่ภาพบนฝาผนังจุดที่ต่างกันคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนเห็นด้วยตนเองนั้นบริสุทธิ์มากกว่าตอนที่ดูจากภาพบนกำแพงหลายเท่า โดยเฉพาะกลิ่นอายน่ากลัวของหมุดนั่นรวมถึงแรงสยบด้วยพลานุภาพที่ยังคงอยู่หลังจากอสรพิษตัวนี้ตายไปทำให้พวกสวีชิงหน้าเปลี่ยนสีไปใจเต้นระส่ำขึ้นมา นายกองตาแข็งจ้องเขี้ยวที่มีเลือดสีทองติดอยู่ในกะโหลกอสรพิษเขม็งหายใจฟืดฟาดอย่างรุนแรง ข้าโง่จริงๆทำไมถึงเอาแต่เป็นห่วงสมบัติด้านนอกไม่คิดเลยว่าในพันธมิตรจะมีของเช่นนี้อยู่ด้วยนั่นเป็นเลือดของจักรพรรดิโบราณเสวียนโยเลยนะ สวีชิงไม่ได้สนใจฟันนั่นหลังจากเขากวาดตามองไปรอบๆสิ่งที่สัมผัสได้หลักๆคือสถานที่นี้แฝงไว้ด้วยพลังวิญญาณเข้มข้น ความเข้มข้นของพลังวิญญาณนี้ราวกับกลายเป็นทะเลวิญญาณอย่างไรอย่างนั้นทำให้คัมภีร์เพลิงพิฆาตกลืนวิญญาณในร่างกายโคจรขึ้นมาชักจูงพลังวิญญาณเป็นสายๆหลอมรวมเข้าสู่ร่างกาย ที่นี่เป็นแผ่นดินวาสนาที่เอาไว้เปิดช่องเวทจริงๆสวีชิงใจเต้นแต่เขาก็บุ่มบ่ามลอยขึ้นกลางอากาศแล้วมองไปรอบๆทำการสำรวจต่อ และจุดสำคัญที่คือผู้บำเพ็ญที่อยู่ในสถานที่นี้ไม่ได้มีแค่พวกเขา3คนไม่ว่าจะศิษย์ที่มาจากสำนักโลกันทมินหรือว่าจากสำนักอื่นๆก็มีผู้ที่ยอมจ่ายหินวิญญาณเข้ามาฝึกบำเพ็ญที่นี่ โดยเฉพาะสำนักโลกันพวกเขาไม่มีทางต้องจ่ายมูลค่าเดียวกับศิษย์นอกสำนักแน่อาจมีวิธีการอื่นที่ใช้แลกเปลี่ยนคุณสมบัติเพื่อเข้ามา ดังนั้นสวีชิงจึงกวาดสายตาไปที่คนหลายสิบคนในสถานที่แห่งนี้ศิษย์สำนักโลกันทมินมีมากกว่าครึ่ง คนเหล่านี้ล้วนแต่นั่งขัดสมาธิฝึกบำเพ็ญยิ่งไปกว่านั้นสวีชิงยังเห็นว่าส่วนใหญ่อยู่บนเทือกเขาที่แปลงมาจากกระดูกกระสรพิษวงนอกสุดมีผู้ที่เข้าไปใกล้ใจกลางมีน้อยมาก สิ่งนี้ทำให้สวีชิงคิดถึงป้ายที่จอมเซียนจือเสวียนให้เขาขึ้นมา เห็นได้ชัดว่าฝึกบำเพ็ญที่นี่ยิ่งเข้าใกล้ส่วนลึกพลังวิญญาณก็จะยิ่งเข้มข้น เมื่อสวีชิงชั่งน้ำหนักต่อให้ตนเองเข้าไปในส่วนลึกแต่เวลา3วันก็ยังเปิดช่องเวทอีก10ช่องไม่ได้อยู่ดีหากคิดจะเปิดช่องเวท10ช่องอย่างน้อยต้องใช้เวลา1เดือนถึงจะได้ นอกจากนี้ถ้าหลังจากเปิดช่องเวทที่เหลือต้องการพลังวิญญาณมากขึ้นอีกเวลา1เดือนคงไม่พอ ไม่มีหินวิญญาณมากขนาดนั้นสวีชิงหันหน้าไปมองอูเจี้ยนอูตอนนี้นายกองขณะที่สูดรับอยู่สายตาก็ไปอยู่ที่อูเจี้ยนอูอย่างรวดเร็วเช่นกัน พวกเขาทั้งสองจะไปถึงเป้าหมายหรือไม่ก็อยู่ที่ระดับความตื่นเต้นของอูเจี้ยนอูที่มีต่ออสรพิษปีศาจตัวนี้แล้ว อูเจี้ยนอูเวลานี้กำลังสั่นเทิม นับตั้งแต่ที่เดินออกมาจากกระแสวนพริบตาที่ย่างเข้ามาสถานที่นี้เขาก็ตัวสั่นอย่างตื่นเต้นแบบควบคุมไม่อยู่ขึ้นมาดวงตาเกิดประกายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจ้องไปที่เสาหมุดสวรรค์ขนาดยักษ์ย้ายต้นนั้นเขม็ง ด้านบนสลักกลอนเอาไว้บทหนึ่ง ก่อนหน้าสวีชิงสังเกตเห็นแล้วแตกต่างกับที่สลักไว้บนภาพกำแพงอยู่บ้างแต่ไม่ได้สนใจทว่าในสายตาอูเจี้ยนอูนี่เป็นต้นกำเนิดความปรารถนาของเขา ไม่จำเป็นต้องให้สวีชิงกับนายกองเร่งรัดเขาค่อยๆลอยขึ้นไปพร้อมกับอาการสั่นเทามองไปยังบทกลอนพึมพำเสียงเบา หมุดสวรรค์สะกดปีศาจนากีเลือดจักรพรรดิหลอมฟ้าดิน ขณะที่สวีชิงกับนายกองมีสมาธิจดจ่อมากสัมผัสรอบด้านทันทีแต่รอบด้านก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อยทั้งหมดยังคงปกติ ไม่ได้ผลหรือสวีชิงแอบถอนหายใจเขารู้สึกว่าตนเองกับนายกองก่อนหน้านี้คิดง่ายเกินไปอูเจี้ยนอูจะไปกระตุ้นความสนใจของวิญญาณอสรพิษได้อย่างไรวิญญาณอสรพิษนี้ต่อให้หลับไหลมานานแล้วแต่ก็ใช่ว่าจะถูกกระตุ้นขึ้นมาง่ายๆแต่นายกองไม่ยอมจำนนอย่างชัดเจนเขาจ้องกลางอากาศเขม็งอูเจี้ยนอูที่ร่างกายสั่นสถานพลางลิ้มรสบทกลอนของจักรพรรดิโบราณเสวียนโยจู่ๆก็เอ่ยขึ้นว่า เสี่ยวเจี้ยนเจี้ยนเจี้ยนเจ้าลองจินตนาการในหัวดูว่าจักรพรรดิโบราณเสวียนโยผู้ยิ่งใหญ่เขาสวมชุดจักรพรรดิสวมกวานจักรพรรดิฉัตรเหนือศีรษะเก้าชั้นส่องประกายหมื่นวงร่างทั้งร่างพลังโถมสวรรค์เวลานี้กำลังเดินมาจากทะเลโอลานเมื่อเขาย่างเท้าก้าวแรกก็แหวกทะเลก้าวที่สองน้ำทะเลก็ก่อเงาคารวะเขา เมื่อนายกองพูดอู่เจี้ยนอูร่างกายก็สั่นเทิมอย่างรุนแรง เขาย่างเท้าก้าวที่สามมาถึงแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ตอนนั้นที่นี่ยังไม่เรียกว่ามณฑลรับเสร็จราชันแต่ถูกอสรพิษปีศาจตัวหนึ่งควบคุมไว้รัฐเล็กนับไม่ถ้วนของเผ่ามนุษย์เราถูกมันเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารเลือด เมื่อจักรพรรดิโบราณเห็นเช่นนี้ก็โกรธาสิ่งที่ยิ่งกว่าก็คืออสรพิษทะเลตัวเล็กๆกลับกัดมาที่ขาของจักรพรรดิโบราณทีหนึ่ง นายกองพูดถึงจุดนี้อู่เจี้ยนอูก็หายใจหอบถี่ในหัวฉายภาพนี้ขึ้นมา จักรพรรดิโบราณก็มองอย่างหยาหมิ่นโบกมือหลอมธาตุทั้งห้าเป็นหมุดสวรรค์จัดการสะกดอสรพิษปีศาจตัวนี้อยู่ที่นี่ก่อนจะจากไปยังเขียนบทกลอนไว้ อู่เจี้ยนอูเจ้าเห็นภาพนี้แล้วหรือไม่ อูเจี้ยนอูหายใจหอบทีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนร่างกายยิ่งสั่นแรงขึ้นภาพที่ฉายในหัวเขาจักรพรรดิโบราณที่เดินมาจากท้องทะเลหน้าตาค่อยๆกลายเป็นตัวเขา กระทั่งพริบตานี้คุณสมบัติเปลี่ยนไปอย่างไม่รู้ตัวสิ่งที่อูเจี้ยนอูชอบที่สุดก็คือการเลียนแบบจักรพรรดิโบราณเสวียนโยเลียนแบบมานานหลายปีเลียนแบบจนเข้ากระดูกดำเวลานี้เขาเลียนแบบตามสัญชาตญาณระหว่างที่นายกองคอยบรรยายของใบหน้ามืดหม่นสีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมดวงตาเผยแววหยาหมิ่นยืนอยู่กลางอากาศกวาดมองพื้นดินสะบัดชายเสื้อเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ เป็นแค่อสรพิษตัวจ้อยแต่กลับมากัดข้าระวังหนาฟันจะหักทะลวงไส้ สิ้นเสียงเขาสถานที่นี้ก็ส่งเสียงครึนครันทันทีและเหมือนมีเสียงคำรามดังมาจากกาลเวลาพร้อมกับความเกลียดชังความโหดร้ายและความบ้าคลั่งสะท้อนก้องไปทั่วสารทิศสั่นสะเทือนจิตวิญญาณ ขณะเดียวกันในแดนต้องห้ามของสำนักกระบี่เมฆาจรดฟ้าพันธมิตร8สำนักก็มีเสียงคำรามดังมาจากถ้ำหินในแดนต้องห้ามก้องไปทั่วสารทิศมีความโศกเศร้ายิ่งมีความเกลียดชังถมสวรรค์ สวีชิงข้าต้องขอบคุณเจ้าหากไม่ใช่เจ้าทำให้ข้ามาอยู่ระหว่างความเป็นความตายเจ็บปวดทรมานจนถึงตอนนี้ข้าเซิงอวินผู้ปราดเปรื่องคงไม่สามารถเปิดช่องเวทที่121ได้ไวถึงเพียงนี้ ขณะที่เสียงคำรามดังกึกก้องในบ่อเลือดของถ้ำเซิงอวินผู้ปราดเปรื่องที่เดิมทีมีร่างเหมือนโครงกระดูกเวลานี้ก็พุ่งออกมาจากด้านในมาอยู่กลางอากาศ เลือดมหาศาลหลั่งไหลลงมาจากตัวเขาเผยให้เห็นเรือนผมสีแดงรวมถึงใบหน้าที่งดงามเพียงแต่ตาขวาของเขากลายเป็นสีดำสนิทถูกวิหกทองที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกที่คนนอกสัมผัสไม่ถึงตัวหนึ่งเข้ามาแทนที่ วิหกทองตัวนี้มอบพลังชีวิตที่น่าตกตะลึงแก่เขามีไว้เพื่อสะกดพิษร้ายแรงที่อยู่ในร่างกาย เมื่อถึงตอนที่สมดุลก็ทำให้เซิงอวินผู้ปราดเปรื่องที่อยู่ระหว่างความเป็นความตายค้นหาช่องเวทที่121พบและทะลวงเปิดมันก่อเป็นไฟชีวิตดวงที่5
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก